ก็ตื่นแต่เช้า <coughs> นกก็ยังไม่ตื่นเลย ไก่ก็ยังไม่ขัน ตื่นมาเพื่อ ฝึกจิต เพื่อขัดเกลากิเลส เพื่อ <coughs> เพื่อจิตใจเราจะมีกำลัง จิตใจ มีความพร้อม พร้อมที่จะรู้ ที่จะเห็น สิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง พุทธองค์ ตรัสไปว่าทุกข์ของมนุษย์ มีที่เป็นธรรมชาติของการเกิด คือทุกข์ที่เนื่องโดยการ แก้ความเจ็บความตาย นี่ก็เป็นทุกข์แบบธรรมชาติ แล้วก็มีทุกข์ที่ ไม่จำเป็น ทุกข์ทางใจ ไม่จำเป็น ความลำบากทางกาย ก็เป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่พระพุทธองค์ ร่างกายพระวรกายของพระองค์ ก็ยังต้องเจ็บต้อง แก่เจ็บตายเหมือนกัน เป็นธรรมชาติธรรมดาของวัตถุ ของธาตุ ที่เรา ยืมมาใช้ชั่วคราว ในปีสุดท้าย ของพระองค์ พระพุทธองค์ แสดงธรรม ให้พระสาวกฟังสักระยะหนึ่งเรียก พระอานนท์มา พระอานนท์ พระตถาคต จะไปพักผ่อน ปวดหลัง ให้พระอานนท์เทศต่อ นี่พุทธองค์ก็ปวดหลัง พุทธองค์มีเวทนา บางทีต้องพักผ่อนเหมือนกัน มอบหมาย ให้ลูกศิษย์ลูกหา ทำงานต่อ ท่านจึงตรัสว่าโรคร่างกายนี้เป็นรังเป็นรังของโรค แต่คน ใครไม่ ไม่ปฏิบัติไม่พิจารณา ร่างกาย เจ็บไข้ได้ป่วยจิตใจก็หดหู่ กายเป็นอย่างไร จิตก็ เป็นด้วย เรียกว่าเป็นทุกข์ ที่เราซ้ำเติมตัวเอง สร้างขึ้นมาเองโดยไม่จำเป็น เพราะเราไม่เห็นกาย ตามความเป็นจริง ไม่รู้ไม่เห็น ความเป็นจริงของมัน พุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าความทุกข์ ทางใจ เกิดจากการไม่รู้ไม่เห็น ชีวิตและโลกตามความเป็นจริง ลัทธิศาสนาอื่น ก็จะมอง จะเชื่อว่า ความทุกข์เป็นการ ลงโทษ บ้างการทดสอบศรัทธาบ้าง หรือเป็นแผนการลี้ลับ บ้าง แต่พุทธองค์ เป็นผู้รู้ผู้เห็น ตามความเป็นจริงแล้ว แต่ประกาศว่าไม่ใช่ แต่เป็นเพราะเรา ขาดปัญญา แต่ในทาง พุทธศาสนาเราไม่มีการขอใคร ไม่ต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องอ้อนวอน ใคร ปัญหาก็เกิดที่เรา การดับปัญหาก็เกิดที่เรา ทุกข์เกิดเพราะกิเลส ทุกข์ดับเพราะกิเลสดับ นี่คือสมุติฐาน ที่เรารับไว้พิจารณาว่าจริงหรือไม่จริง พุทธองค์ไม่ต้องการให้เรา เชื่อง่ายเกินไป แต่ให้เราเอาไปดูไปเทียบเคียงกับชีวิตตัวเอง เมื่อเราเห็นว่าใช่ ศรัทธาที่เกิดขึ้นก็พ้นจากความงมงายได้ทันที นั่นงานสำคัญ ของ เราจึงอยู่ที่ การฝึกจิตจนถึงขั้นที่สามารถ รู้สามารถเห็น ชีวิตและโลกตามความเป็นจริง การปฏิบัติธรรม ไม่ว่าในรูปแบบหรือนอกรูปแบบ ก็เพื่อฝึกตน ให้เป็นภาชนะของความจริงได้ เป็นผู้ที่ ใช้ปัญญา ได้ในทุกเหตุการณ์ พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าขาดปัญญาเมื่อไหร่ ก็ทุกข์เมื่อนั้น แต่ทุกข์เมื่อไหร่ก็เพราะขาดปัญญาเมื่อนั้น ปัญญาก็เริ่ม ใน รูปแบบของการคิดการพิจารณา การวิเคราะห์ ถึงขั้น สูงสุดขั้นที่มีพลัง ดับกิเลสได้ก็ไม่ต้องใช้ความคิดแล้ว ปัญญาใช้ความคิดเป็นบันได นำไปสู่ปัญญาไม่ต้องคิด ทีนี้ในการฝึกตน ในรูปแบบ แล้วก็เน้น คุณธรรม สามข้อ อาตาปิสัมปจาโนสติมา อาตาปิคือความเพียร ชื่อของความเพียรโดยเน้นความ พอดี กับงาน ถ้าความเพียรอยู่ในระดับพอดี กิเลสที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิด กิเลสที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ดับไป จะเรียกว่าความเพียรเผากิเลส เผาหมายถึงว่ามันดับไปเลย ความเพียรก็ทำงานพร้อมกับสติสัมปชัญญะ สติก็คือไม่ลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่ สัมปชัญญะเข้าใจความหมายเข้าใจบริบท เข้าใจเป้าหมายของการ ปฏิบัติ เป็นชื่อของปัญญานั่นเองเป็นปัญญา ในระดับ นี้ ในขั้นตอนนี้ เป็นปัญญาที่เป็นคู่กับสติ นี่อาตาปิสัมปจาโนสติมาสามข้อนี้ รวมกันแล้ว เรียกว่าความตื่น ตื่นรู้อยู่ ในปัจจุบัน เราต้องฝึกตนให้คุ้นเคยกับการอยู่ในปัจจุบัน เพราะทุกข์เกิด ก็อยู่ในปัจจุบันทุกข์ดับก็ในปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นห้องเรียน เราจะเรียนรู้ เรื่องอริยสัจสี่ ต้องเข้ามาในห้องเรียนคือปัจจุบัน นั้นการกำหนด ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หรือการบริกรรม หรือการใช้เทคนิค ที่เราถนัด เป็นกุศโลบายที่จะน้อมนำจิต ให้อยู่ในปัจจุบัน ให้รู้จักคุ้นเคยกับปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบันอย่างตื่นอย่างรู้ เพื่อเราจะได้ เข้าใจ อริยสัจสี่ เพื่อเห็นชัดเลยว่าทุกข์เกิดเพราะกิเลสทุกข์ดับเพราะกิเลสดับ ได้นอกจาก คุณธรรม สามข้อ อาตาปิสัมปชาโนสติมาแล้วยังต้องมีคุณธรรม อีกหลายข้อ อย่างเช่นว่าความอดทน ความอดทนความใจเย็น คอยเป็นคอยไป ทีละก้าวทีละก้าว ยอมรับ ไม่ปฏิเสธไม่รังเกียจไม่กังวล กับ อุปสรรค ที่เกิดขึ้นกับความยากลำบากที่เกิดขึ้น เพราะถ้าคนเรากลัวลำบาก ก็ไม่มีทางเจริญไม่ว่าทางโลกทางธรรม อยู่กับมันได้ มันเป็นของไม่เที่ยงเหมือนกันเป็นของไม่แน่ไม่นอนเหมือนกัน ฉะนั้นจิตเผลอไป รู้ตัว รู้ตัวหมายเอาไว้ นี่ของเลวร้ายนะ นี่เป็น ขยะ นี่เป็นของไร้ค่า วางมันไว้ เรื่องอดีตอนาคต ไม่ว่าเรื่องอะไรจะคิด เรื่องที่เป็นกุศลอกุศลอะไรก็แล้วแต่ ต้องรู้จักกาลเทศะ นี่ไม่ใช่เวลา วางไว้ก่อน สิ่งที่เป็นอกุศลก็ชัดเจนแล้ว รู้ตัวแล้ว วางเป็นยาพิษ ไม่มี ส่วนดีเลย ไม่ต้องเสียดายมัน แต่สิ่งที่เป็นกลางๆ หรือสิ่งที่ เป็นบุญเป็นกุศล เอาไว้ก่อน ไม่ใช่เวลา ที่จะคิดในสิ่งเหล่านี้ และเข้าใจว่า ทุกลมหายใจ ที่เรามีสติ มีสัมปชัญญะ มีอาตาปิ นั่นคือกำไร เป็นกำไรชีวิต เป็นกำไร ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ยิ่งท้าทายก็ทำให้ ช่วงที่เรา ตื่นรู้ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ช่วงที่เผลอไปน้อยลงน้อยลง สร้างความพอใจ กับงาน สร้างความสันโดษอยู่กับลมหายใจ อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน แต่เรามีความพอใจ มีความสันโดษกับงาน จิตก็จะ หาอารมณ์ เป็นเครื่องบันเทิง จะน้อยลง นั้นก็มีสิ่ง ที่เรียกว่าเป็นมาร มารของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ในเบื้องต้นของ Retreat มันจะมีตัวฟุ้งซ่าน ตัวง่วง เป็นหลัก แล้วก็ยังจะมี เรื่องเวทนา ปวดหลังปวดขา ปวดเอวโห หลายอย่าง แล้วก็ค่อยๆฝืนมันบ้าง แต่ไม่หักโหม เปลี่ยนอิริยาบถ ได้ แต่เกิดเวทนา ไม่เปลี่ยนอิริยาบถทันที ดูมันไปรู้มันไป ศึกษามันไป สักน้อยหนึ่งก่อน มันจึงค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ